สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TISCO Fund Day นะคะโดยอยู่กับดิฉันพนภาพ่อบุญขำและคุณธนพลบำรุงพงษ์กันเช่นเคยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวปัจจัยเรื่องทางการเมืองกันก่อนนะคะคุณเต้ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยดูเหมือนว่าปัจจัยเรื่องของการเมืองเนี่ยจะส่งผลกระทบในหลายๆประเทศกันเลยนะคะที่ทางฝั่งยุโรปเนี่ยมองว่าช่วงนี้เขามีการเลือกตั้งกันอยู่ใช่ไหมคะที่ฝรั่งเศสเนี่ยนี่คุณเต้มองว่าน่าจะมีเป็นปัจจัย
อือฮึ
ส่งผลให้เป็นเกิดปัจจัยลบหรือปัจจัยบวกคะ
อือฮึ ก็ต้องบอกว่าการเมืองฝรั่งเศสเนี่ยถึงแม้ว่าฝั่งซ้ายกับที่เป็นพันธมิตรกับคุณมาครองเนี่ยจะพลิกกลับมาชนะได้นะฮะแต่ว่านโยบายของทางของคุณชองลุกเมเลนชอนกับทางของคุณมาครองเนี่ยนโยบายเขาขัดกันเยอะมาก
ค่ะ
นะถ้าเราจำกันได้เนี่ยตอนคุณมาครองขึ้นมาเนี่ย policy ที่โด่งดังของเขานะคือการยืดอายุเกษียณประท้วงกันทั้งประเทศเลยนะครับ
อืม
แต่ว่านโยบายของทางฝั่งซ้ายเนี่ยเขาต้องการลดอายุเกษียณ ต้องการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำต้องการเพิ่มเขาเรียกว่าสวัสดิการต่างๆ ต้องการเก็บภาษีตัวอะไรนะโรงเรียนเอกชน
ค่ะ
ซึ่งประเด็นเหล่านี้เนี่ยมันขัดกันสุดๆถึงแม้ว่าเขาจะสามารถคุณมาครองนะจะสามารถแบบ ตัดฝ่ายขวาออกได้แต่ฝ่ายซ้ายเองก็ไม่ได้เป็นมิตรกับเขาซะทีเดียว
อืม
นโยบายต่างกันดังนั้นเนี่ยผมก็มองว่าการดำเนินนโยบายของฝรั่งเศสต่อจากนี้เนี่ยน่าจะเหนื่อยพอตัว
ค่ะ
นะ
และทีนี้มุมมองเรื่องของทางฝั่งตลาดหุ้นยุโรปล่ะคะตอนนี้ทางคุณเต้มองว่าเป็นยังไงบ้างคะ
อืม เขาเรียกฝั่งยุโรปเองเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาเรียกว่า ภาคอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยมันยังไม่ได้ฟื้นตัวดีนะยังมีปัญหาเรื่องของเงินเฟ้อเรื่องของต้นทุนพลังงานและการแข่งขัน นะครับอย่างฝั่งของอังกฤษเองเนี่ยที่เพิ่งเลือกตั้งไปเนี่ย ทางของฝั่งคุณริชิสุนักก็แพ้เยอะมากนะคุณเคียร์สตาร์เมอร์คนใหม่ที่ขึ้นมาเนี่ยได้คะแนนแบบท่วมท้นนะเป็นครั้งแรกแบบในรอบหลายปีมากๆนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สะท้อนถึงว่า policy และความต้องการของคนเนี่ยมันค่อนข้างขัดแย้งกันเยอะ
อืม
นะผมมองว่าสถานการณ์ในยุโรปเนี่ยเศรษฐกิจน่าจะยังเรียกฟื้นตัวได้ค่อนข้างช้า
ค่ะแล้วถ้าเรากลับมาที่ ทางฝั่งของสหรัฐอเมริกากันบ้างนะคะเดี๋ยวที่จะมีการเลือกตั้งในช่วงปลายปีนี้นะคะ
อือฮึ
อันนี้ถ้าเกิดว่าคุณทรัมป์เนี่ยได้ขึ้นมาเนี่ย ประเทศไหนที่จะได้ประโยชน์คะ
ก็สำหรับกรณีของคุณทรัมป์นะเพราะตอนนี้คุณทรัมป์แกคะแนนนำอยู่หลังจากการดีเบตครั้งล่าสุดเนี่ย
ค่ะ
ต้องบอกว่าคุณทรัมป์เองเนี่ยแก เก็บภาษีแบบยิงกราดเลยแล้วกันนะ
อืม
ทางฝั่งของยุโรปเองเนี่ยถึงแม้ว่าอะไรนะเรื่องของตัวนาโต้แล้วเขาบอกว่า ถ้าฝั่งยุโรป spending ไม่เข้าเป้าเนี่ยทรัมป์ก็ไม่โอเคเหมือนกันนะครับ ก็ดังนั้นก็มองว่าถ้าคุณทรัมป์ขึ้นมาเนี่ย ทุกประเทศน่าจะเจ็บกันหมด แต่จีนน่าจะเจ็บหนักสุดนะแต่คนที่ได้มากสุดก็คงเป็นตัวของสหรัฐเองเพราะว่าคุณทรัมป์เนี่ยค่อนข้าง
ค่ะ
pro ตัวของพลังงานแบบเก่า ครับซึ่งพลังงานแบบเก่าเนี่ยทางสหรัฐก็ยังมีอยู่ค่อนข้างเยอะ แล้วคุณทรัมป์เองก็ค่อนข้าง pro ภาค business ด้วยก็ดังนั้นมองว่าคุณทรัมป์มาเนี่ยตัวอะไรที่มันอยู่ในฝั่งสหรัฐเนี่ยจะค่อนข้างได้เปรียบกว่าชาวบ้าน
อืมแล้ว sector ไหนที่ดูแล้วน่าจะได้ประโยชน์เป็นพิเศษบ้างไหมคะ
นะก็อันดับแรกสุดเลยก็คงไม่พ้นตัวของพลังงานแบบดั้งเดิมอะนะ
ค่ะ
ตัว Legacy Energy ทั้งหลายแหละ แล้วก็ตัวของ Industry หลักๆในสหรัฐมันจะเป็นพวก tech อะไรพวกเนี้ยพวกทรัมป์แก pro ธุรกิจในประเทศอยู่แล้ว
อืม
แต่ดังนั้นเนี่ยเรามองว่า ถ้าหากตัวของคุณทรัมป์ขึ้นมาจริงๆ นะครับ หลายๆประเทศที่เขาเรียกว่าค้าขายกับสหรัฐเองอ่ะน่าจะสะเทือน
อืม
นะแล้วก็มีชาร์ตมาให้ดูนะฮะในอีกหน้าหนึ่ง
ค่ะ
นะโอเคนะครับตรงชาร์ตด้านขวาเนี่ยจะเป็นชาร์ตที่บอกว่าตัวของประเทศไหนเนี่ยมีความเรียกว่าตลาดหุ้นปรับตัวสอดคล้องทางสหรัฐบ้างนะฮะ ก็จะเห็นว่าทางฝั่งของ ที่มัน pro กับสหรัฐเนี่ยก็จะอยู่ทางฝั่งซ้ายๆบนๆนะ ก็เรียกประเทศที่อยู่ในกลุ่มนั้นเนี่ยก็จะเป็นประเทศที่ค่อนข้างได้ประโยชน์ นะครับส่วนทางขวาล่างคือประเทศที่ขยับตัวในทิศทางต่างกัน
อืม ได้ค่ะทีนี้ถามอีกนิดหนึ่งนะคะว่าแล้วอย่างตอนเนี้ยคุณเต้มองว่าประเทศไหนที่ควรน่าลงทุนในช่วงนี้บ้างคะ
อือฮึ สำหรับในตัวของทางฝั่ง Develop Market แล้วเนี่ยนะผมก็มองว่าตอนนี้ญี่ปุ่นค่อนข้างเป็นประเทศที่น่าสนใจนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะอย่างญี่ปุ่นเนี่ยล่าสุดเนี่ยเขาเรียกว่าตัวของการขึ้นค่าแรงนะ อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าไอ้ชัวชุนโตเนี่ย ปรับตัวขึ้นมาเรียกว่าเยอะสุดในรอบหลายสิบปีนะฮะแล้วก็อาจจะต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้นิดนึงนะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยขึ้นมา 5% กว่าๆถือว่าแบบสูงมากๆปีแล้ว
อืม
3% กว่าๆผมจำไม่ผิดนะ ก็ดังนั้นเนี่ยถึงว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะมีตัวของเงินเฟ้อแต่ค่าแรงก็เพิ่มขึ้นมา แต่ว่าตอนนี้อีกเรื่องที่คน concern คือเรื่องของค่าเงินเยนเนี่ยที่อ่อนลงเยอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เราก็มองว่าตัวค่าเงินเยนที่อ่อนเนี่ยจะทำให้ความสามารถในการแข่งขันของญี่ปุ่นในกลุ่มของ Developed Market ด้วยกัน
อืม
น่าสนใจมากขึ้น โดยเฉพาะในกรณีที่กลุ่ม Developed Market กลุ่ม G7 พวกนี้เนี่ยพยายามตัดจีนออกจากวงจร ดังนั้นเนี่ยเขาก็ต้องมา sourcing สินค้าผ่านประเทศในกลุ่ม ดังนั้นเนี่ยคนที่ต้นทุนถูกในกลุ่ม G7 จะได้ประโยชน์
อืม
ดังนั้นญี่ปุ่นเองก็เป็น industry แล้วก็มีได้ประโยชน์จากค่าเงินด้วย
อืม
ดังนั้นผมว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเลย
อืมเพราะส่งออกเขาก็ยังคงน่าจะยังโตอยู่ใช่ไหมคะค่ะแล้วถ้าเป็นกองญี่ปุ่นล่ะคะคุณเต้มองว่าเราควรจะลงทุนในกองไหนดีคะ
นะครับก็สำหรับตัวกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้นะครับเป็นกองของตัว Asset Plus Nippon Growth นะฮะหรือว่าตัว ASPNGF อันนี้เนี่ยลงทุนในกองแม่ชื่อว่า Nippon Growth UCITS นะฮะ ถามว่าอันนี้เนี่ยอ๋อแล้วก็อันนี้เขาเรียกว่า hedging policy 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะตามดุลพินิจแต่ตอนนี้
ค่ะ
hedging เกือบเต็มนะฮะถามว่ากองนี้เนี่ยเขาลงทุนเน้นกลุ่มไหนอยู่ช่วงนี้นะฮะเขาเน้นกลุ่มที่เป็นตัวของพวกภาค Financial
อืม
นะเห็นว่าอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นตัวของ Sumitomo Mitsui Financial Group
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าตัวนี้ก็เป็นธนาคารที่น่าสนใจนะฮะเพราะว่าธนาคารญี่ปุ่นเองเนี่ยตอนนี้เขาเก็งเรื่องของการเรียกว่าขึ้นดอกเบี้ยอยู่ เรียกว่าประเทศอื่นๆในโลกเนี่ยคุยกันเรื่องหาโอกาสลดดอกเบี้ย ส่วนญี่ปุ่นเนี่ยหาโอกาสขึ้นดอกเบี้ย นะครับ ดังนั้นถ้าหากเป็นช่วงของการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยพวกแบงก์ใหญ่เนี่ยมักจะได้ประโยชน์ แล้วตัวของพวกอัตราส่วนทางการเงินต่างๆเองเนี่ยต้องบอกว่าไม่ดีไม่แพ้ธนาคารไทยเลยนะฮะ ก็นั้นก็เลยมองว่ากองนี้น่าสนใจ แล้วก็ถ้าหากใครที่สนใจตัวของ Sumitomo เนี่ย ถ้าเกิดเห็นกองทุนนี้แล้วชอบ policy เขาเนี่ย ในตลาดไทยเรามี DR ด้วยนะ SMFG19 นะครับ ก็มองว่าภาคธนาคารญี่ปุ่นเนี่ยจะค่อนข้างเป็นตัวชูโรงในปีนี้แล้วก็ปีหน้า
ค่ะ ก็สำหรับสัปดาห์นี้คือแนะนำเป็นกองของ Asset Plus นะคะ ASP-NGF นะคะ ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณธนพลบำรุงพงศ์ที่มาแนะนำภาพรวมการลงทุนกันในวันนี้นะคะ แล้วก็ติดตามรายการ Tisco Fund Day ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ